อัดมันก็หมุนไปเรื่อยๆว่ะมัน
อันนี้
มันมันบ่มีหยังค้างไว้
อืมอันนี้คือแปลงปัดเขา
อืม
แต่ว่าแบบที่นี่มันสิมีหู้มันบ่มั้ง
มี
หู้ลงตามหู้นี้เลย
เออ
อืม
มันมีหูสายยางมันดิสายยางมันมันมาลงนี่
นี่ นี่ก็ลงมาจากสายมาสายนี้เลย
เออ
แล้วก็ลงมามาตัวนี้
อืมลง ลงมาหอดนี่
เห็นมาหยอดเนี่ยเนาะ
มันมาตามจานนี่แม่นบ่
เออ
อันนี้มันก็กดลงไป
อืม
เขามันเยอะ
กดกดลงขีดนี้เลยตัวนี้
อืม แล้วอันนี้
ตัวนี้คืออย่าง
อันนี้มันกดดินลงไปนี่
กดดิน
เออพอย้อนแล้วก็กดอันนี้มันกดตามไปแล้วก็ปล่อยอันนี้ลงมา
อืม นี่
อัดดินมัน
ตัวนี้คือตัวอย่างเนี่ยตัวตีดินบ่นี่นี่
เออตัวตีดินให้มันแน่น
คือคือเขาต้องเอาลงไงเนาะ
เอาลง
เออเขาต้องเอาลงอันนี้คือเขาตั้งขึ้นไว้ซื่อๆนี่เด้แบบบอกเรื่องพานเรื่องเหลืองนี่เด้
อืมเอาขึ้นเฉยๆอันนี้คัดถ่ายนี่
ขั้นท้าย
อืม
มีสูผม
ให้มันตรง
ให้ไหมตรงจังไหน
ให้มันแล่นให้ตรงนะคันว่า
โอ้แลนตรงๆ